โอเคครับผมกลับมาที่ช่อง วันนี้เราก็มาอยู่ที่สวนสาธารณะ ที่หนึ่งในหนองคาย ตรงนี้เพิ่งสร้างใหม่ เราจะไปหาเลาะดูว่ามีที่ไหนที่พอจะ สักนิดสักหน่อยได้บ้าง โอ้โหเติมยางมาแข็งเหี้ยเจ็บมือเลยกู สับ มีอะไรให้เล่นบ้างไหมเนาะ เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับผมเห็นเขาทำมาสักพักแล้ว เฮ้ยตรงนี้ เหมาะไว้เล่นสเก็ตมากกว่าวะ <laughs> นี่ เอาใหม่ดิ โอ้เจ็บมือหามเลย อ่าเหมือนจะเจอแล้วครับทุกคนตรงนี้เหมือนพอจะเล่นได้ เหมือนตรงนี้พอจะเล่นได้ เหี้ยแต่ร้อนจังวะโอ้ คือแม่งไงต้องรีบออกมาตอนเย็นคนแม่งเยอะ ก็เลยต้องรีบออกมาสักหน่อยหนึ่ง เหี้ยเอากระเป๋าไปวางไว้ไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน ใต้เงาร่มไม้ อืม เชิญแกอยู่ตรงนี้ไอ้เจ้ากระเป๋า แข็งจัด เป็นไปตามคาด จุกอย่างเป็นไปตามคาด ไปทุกคนสองรอบแล้ว รอบต่อไปขอร้อยแปดสิบดิ โอเคทุกคนเมื่อกี้ กล้องมันอันนี้นะตัด ร้อนจัดอ่ะเนี่ยตั้งนานเลยกว่าจะมา เฮียก็แค่นั้นแหละ แม่ง ท่าเดียวกูจะอัดท่าเดียวต้องรอจนบ่ายสองบ่ายสาม อยากได้กล้องใหม่เว้ย เอาไปสักทีที่เพื่อความชัวร์เมื่อกี้เหมือนมันยังไม่สวยสักเท่าไหร่วะ โอ้ เหี้ยอะไรวะ มันจะวออะไรได้ วออะไรสักหน่อย โอ้ ทุลักทุเลทุเลทุลัง เป็นวออะไรที่ทุลักทุเลทุเลทุลังมาก บัดซบจัดวอไล เฮียดินเขาพังหมดไปดีกว่า นี่ โอ้ย โอ้ยปั่นไม่ได้ดูทางเลยกู อืมอืม ไม่ทันไอสัตว์ โอเคหลังจากพักเหนื่อยเดี๋ยวเอาใหม่ กระโดดขึ้นนี่ร้อยแปดสิบลง หอบขึ้นไป แล้วก็ หอบขึ้นไปตรงนี้แล้วก็หอบออกมาจากตรงนั้น แต่ตอนนี้พักเหนื่อยก่อนนะ อืมโอเคทุกคน มาหาที่ปั่นต่อกันอยู่ที่วัดโคตรเหนื่อยเลยวันนี้ ใช้เวลา กี่ชั่วโมงวะ ตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม สี่โมงสี่ชั่วโมงครึ่งรวมเวลาพักนู่นนี่นั่น ทีนี้เสร็จก็กลับแล้ว ขอเริ่มจากตรงนู้นแล้วกัน อยู่ โอ้โห เชี่ยมีแต่กิ่งไม้กู อืม ไม้จับหน่อยดิ เฮ้ยแมว อืม มาเล่นด้วยหน่อยดิ อืม อือฮึ มาเล่นด้วยหน่อยแมว ไปโดนอะไรมาวะ กูจะติดขี้เรื้อนมึงไหมเนี่ย หยุดเสียวสักที นี่โดนไม่ให้ครบ ไม่ขี่ได้เลยเออโอ้ โอ้ อะไรน้อง ฮะ
พี่ยกหัวเลย
ต้องฝึกอะนะ
โอ้ย
<laughs>
ไปหาพี่ดำก่อนพี่ดำทำอะไรน่ะ ไป
พี่ครับถือได้ไหม
เอา เออพี่เก่งพี่เก่ง
อ๋อไม่ขนาดนั้นหรอกน้อง
ได้ไหม พี่
เยี่ยมเห็นไหมเยี่ยมเล
โดดถือได้ไหมล่ะ
ยพี่เยี่ยมพี่เก่งมาก
ได้โดดโดดตรงไหน
ใช่ ฮะ
ที่โดดตรงนี้โดดตรงนี้โดด
พี่พี่พี่โดดตรงไหน
พี่กระโดดทุกตรงแหละน้อง
โดดตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้ด้วย
พี่หันมานานหรือยังถามพี่ก่อนพี่ พี่หันมานานหรือยัง
นี่เราถึงแค่สุดยอดไหม
สุดยอด
ผมมีล้อด้วย
ล้อใหญ่มากเลย
ผมมีล้อ
สนใจเรียบบาทเนี่ย
ผมมีล้อ
โอ้มามาของลูกก็มีมามาขี่แข่งกับพี่เข้ามา เดี๋ยวยายหัดให้ เดี๋ยวยายจะฝึกให้ ไม่ไม่เล่นของพี่เขามันใหญ่ค่ะมันสูง
ไม่คืออะไร
รถจักรยานสูงมาก แต่ของเราก็มีเดี๋ยวยายพาทำ ยกล้อโอเค ปุ๊บว้า เก่งมาก โอ้ยทำอะไรคะ
ไปลอง
ผมเลย
โดด ฟุตบาทลงได้ไหม
เปิดไม่ได้พี่
<laughs> แค่ปล่อยให้มันลงไปเฉยๆได้ไหม
ไม่ได้อะพี่แต่ยกโลแบบพี่มานะ
<laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวจักรยานพังคันนิดเดียว
แต่ผมเคยคางแตกแล้วพี่
ไปทำไปฮะ
พี่มาเล่นทุกวันเลย เล่น
ไม่เล่นทุกวันหรอกวันไหนก็เหนื่อยก็พักอะเพราะว่ามันใช้แรงเยอะพอสมควร
แต่ผมยกล้อคางแตก
ไปทำมีท่าไหนคางแตก
เอาพี่เอากล้องมาเลย
ฮะ ก็ถ่ายเก็บไว้ดูเล่น
ผมยกล้อสูงเกินนี้คางแตก
ครั้งหน้าก็ระวัง
ลงก่อนพี่มาละ ก่อน
แม่
โอ้ยหาทำคน
ออกเขาบ้านเลย
ฝึกเองอยู่บ้านนี่แหละ ก็จากเล็กๆไปก่อน จากโดดไปก่อนอะ เราก็ขี่คันนั้นได้นี่ คันมันก็ใหญ่ใหญ่กว่าคันนี้อีกนะ ลองคล่อมไหม ไม่เอาอ่ะ ไม่ล้มหรอกนะ
จักรยานที่ทำแบบนั้นไง
มันแพงก็เลยทน ลองคล่อมไหมล่ะ
คว่ำยังไงอะพี่
นั่งเฉยๆเนี่ย ลองปั่นก็ได้ถ้าปั่นได้
เสียวอะพี่
<laughs>
แต่แต่ผมเคยแต่งได้พี่
ก็ปั่นแบบที่เราปั่นนั่นแหละเบาะนี่โคตรเตี้ยเลยนะเนี่ย ไม่เชื่อลองนั่งก็ได้ ไม่ลองปั่นก็ได้
ผมยกล้อได้แค่อย่างนี้อะพี่ยกได้แค่นิดเดียว
ไม่ได้ให้ยกล้อแค่ให้ลองนั่งเฉยๆไง เผื่ออนาคตติดใจอยากจะไปซื้ออะไรแบบนี้
พี่ซื้อที่ไหน
สั่งเอา มันไม่มีร้านหรอกจักรยานแบบนี้
สี่พันห้า
หึ
สี่พันห้าสี่
คันนี้เหรอ หมื่นกว่าบาท
แพงจัง
<laughs> ใช่ดิ ไม่งั้นโดดเมื่อกี้คงไม่รอดหรอก
โอ้โห แพงกูซื้อแน่นอน ไอโอครั้งแรกกูกูจะไปซื้อโอ้ สั่งก็ได้
คือทุกคนตอนแรกว่าจะโดดลงมาจากศาลาแต่ทีนี้ มันมีรถมาขวางแล้วก็พอโดดมามันจะเบรกไม่อยู่เว้ย เออก็เลยไว้ก่อน วันนี้คงพอแค่นี้อ่ะเหนื่อยชิบหายเลยแม่ง ไปก่อนละทุกคนโชคดี